ตัดบทซะก่อน
ไม่งั้นเดี๋ยวจะยุ่ง
ขออนุญาตออกมาเล
คู่นี้เป็นคู่ที่สามสิบห้าตามโปรแกรมการแข่งขันพี่น้องผู้ชมผู้เกียรติที่อยู่ที่นี่และทางบ้านผ่าน
ย
TLB ไทยลงบดทั่วโลกทั่วประเทศมาดูเหลือดีจากอุดรธานีหนึ่งเดียวจากอุดรธานีในน้ำสุวรรณหงษ์อยู่ร่องน้ำแดงเจอเพชรดำเพชรดำกาฬสินธุ์ชื่อชัดเพชรดำกาฬสินธุ์นาวาเหลือดีจากกาฬสินธุ์ร่องน้ำน้ำเงินเอาละไว้เหลือสามสิบฝีพายความมันความบันเทิงเลิงใจแน่นอนใครอยู่ข้างๆบอกว่ารีบเข้ามาตะลิงมาดูไอ้คู่นี้ซัดกันสายเอสามสิบฝีพายร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสุวรรณหงษ์อยู่ร่องน้ำแดงอุดรธานีเจอกาฬสินธุ์เที่ยวนี้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปมาดูสิว่าร่องน้ำแดงตุร่องน้ำแดงสุวรรณหงษ์จะพายแรงแซงหนีหนีรอดปลอดภัยไม่หนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่เที่ยวนี้เพชรดำกระสินนาวาร่องน้ำน้ำเงินพายหนีลากยาวมาสุวรรณหงษ์บนใบเลวี่ตีจี้กอดคอพายแรงแสงจี้เพชรดำได้ทีหนีแล้วจ้า
เที่ยวนี้รองน้ำเงินบอกว่าทีมงานเพชรดำใช้ฝีพายจากเจ้าปูเหล็กไหลจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานี่เองบอกว่าพายแรงพายแรงจะแซงสุวรรณสุวรรณของท่านดวงใจนานาได้หรือไม่ได้ในเมื่อร่องน้ำน้ำเงินเอาเลยเพชรดำบีขยี้หนีแล้ว
หนีแล้วจะหนีทันไม่ทันต่างคนต่างขยี้สุวรรณหงษ์ลองน้ำแดงพายแรงแต่ว่าตามสายตาในน้ำเพชรดำเพชรดำกาฬสินธุ์นาวาลองน้ำเงินกระชากใบพายแรงแสงหนีสุวรรณหงษ์ทำทีทำท่าจี้ขึ้นมาสุวรรณหงษ์จะแสงวันหงษ์จะ
จ้าแซง
วันหงษ์
จ้าแซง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 
จ้าแซง
เข้า
เส้น
ใช่
ใช่อ่ะ
ชัย
ไม่ทันแล้ว
ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการไม่รอช้าขออนุญาตตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับเพชรดำกาฬสินธุ์นาวาเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
อ๋อ
ก็พาย